เหลืออีก1 นาทีเองตื่นเต้นมาก
Hello.
Oh, hi.
How are you?
And I'm just very nervous and excited to see you.
Don't be nervous. This isn't a test. <laughs> Just relax. <laughs>
สวัสดีค่ะ เบนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fight for Fluency นะคะ วันนี้เบนเองจะมาทดลองเรียนกับคอร์สเรียนภาษาอังกฤษของ iTalki นะคะ กับคุณครูฝรั่งด้วยนะคะ แล้วก็เบนเพิ่งเรียนเสร็จเมื่อกี้แล้วก็ยังตื่นเต้นอยู่นะคะ แล้วก็ยังอยากที่จะมาสรุปให้เพื่อนๆได้ฟังว่าการทดลองเรียนครั้งนี้เป็นยังไงบ้าง เพราะว่าเบนรู้สึกว่ามันคุ้มมาก แล้วก็เหมาะกับใครหลาย ๆ คนเลยที่กำลังตามหาคอร์สเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์แบบหน้าต่อหน้าแบบตัวต่อตัวกับคุณครูเจ้าของภาษาแล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าพร้อมแล้วเรามาดูด้วยกันเลย วิธีจองทดลองเรียนนะคะ ภาษาอังกฤษกับ iTalki ก็ง่ายมากเลยนะคะ ก็คือคุณลงไปที่ใต้วิดีโอนี้นะคะ เบนจะทิ้งลิงก์ไว้ให้สามารถคลิกเข้าไปที่ลิงก์นั้นได้เลย แล้วมันจะนำคุณเข้าไปสู่หน้าตาของ iTalki นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าลงทะเบียนผ่านทางลิงก์ที่เบนได้ให้ไปก็จะได้รับ เครดิต 10 ดอลลาร์ฟรีนะคะ หรือประมาณ 300 กว่าบาทไว้สำหรับใช้ในการเรียนคอร์สครั้งต่อไปเนาะ หลังจากนั้นนะคะคุณเองก็สามารถเลือกคุณครูที่อยากเรียนด้วยได้ก็จะมีคุณครูหลายคนให้เลือกเยอะมากๆนะคะ ตาลายมากๆตอนที่เบนดูเนาะ แล้วก็จะมีให้เราเลือกว่าอยากได้คุณครูที่เป็นคนอเมริกา คนอังกฤษ คนนิวซีแลนด์ หรือว่ามาจากประเทศอะไรก็แล้วแต่เราเลยว่าเราอยากทดลองเรียนกับคุณครูคนไหนนะคะ แล้วก็ในการทดลองเรียนกับคุณครูหรือว่าหาคุณครูนั้นคุณสามารถที่จะดูวิดีโอแนะนำตัว หรือสามารถอ่านข้อมูลของเขาเพิ่มเติมได้นะใน iTalki นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะรู้ว่าสำเนียงของเขาเป็นประมาณไหน หน้าตาของเขาเป็นยังไง แล้วก็เขาดูใจดีหรือเปล่าสำหรับเบน เบนเลือกเป็นคุณครูที่ชื่อว่า Erin ค่ะ คุณครู Erin มาจากประเทศอเมริกา เราเองไม่เคยเจอหน้ากันมาก่อน หรือไม่รู้จักกันมาก่อนเป็นการส่วนตัวนะคะ ก่อนที่จะมาทำรีวิวนี้ แต่ว่าเบนเจอเขาแล้วเบนก็รู้สึกว่าเออเขาเป็นคนที่น่าจะทดลองเรียนด้วย เพราะว่าเหตุผลเลยก็คือว่าค่าทดลองเรียนของเขาถูกมากนะคะ ประมาณ 30 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็อย่างที่สองนะคะเขาอยู่ที่ประเทศไทย เหตุผลที่เบนเลือกคนที่อยู่ในประเทศไทย เพราะว่าชั่วโมงเวลาของเขาเนี่ยจะไม่ต่างกับเรามาก เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาว่างสอนก็จะเป็นเวลาที่เราว่างเรียนด้วยนะคะ หลังจากเลิกเรียนเลิกทำงานอะไรเงี้ยช่วงเย็นๆเพราะฉะนั้นของครู Erin ที่เบนเข้าไปดูก็คือเขาเปิดสอนเกือบทุกวันเลยอะจันทร์ถึงอาทิตย์ แล้วก็จะเป็นช่วงสายๆบ่ายๆถึงช่วงประมาณ5 ทุ่มเที่ยงคืน แต่ว่าตารางของเขาก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆนะคะ แล้วแต่ว่ามีคนมาเรียนกับเขาช่วงไหนบ้างเนาะ แต่สำหรับเบนเลือกเป็นคุณครู Erin นะคะ แล้วก็แนะนำให้ คุณด้วยถ้าเกิดว่าคุณไม่เคยทดลองเรียนภาษาอังกฤษมาก่อน หรือว่าไม่เคยเรียนภาษาอังกฤษมาก่อนเลย คุณครู Erin จะเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งที่ดีค่ะ หลังจากเลือกคุณครูแล้วนะคะ ก็สามารถชำระเงินได้เลยการชำระเงินนั้นก็สามารถจ่ายผ่านทาง PayPal ผ่านทางบัตรเดบิตของเรานะคะ โดยการกรอกข้อมูลเข้าไปแล้วก็เลือกว่าเราจะทดลองเรียนแบบ 30 นาทีนะคะสำหรับที่เบญจ่ายไปนะคะ เป็นประมาณ 42 บาท 74 สตางค์นะคะ ก็คือจริงๆ ค่าทดลองเรียนของเขาอยู่ที่ประมาณ 30 กว่าบาท แต่บวกกับค่าธรรมเนียมเข้าไปก็จะเป็น 42 บาท 74 สตางค์นะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆสามารถเข้าไปทดลองเรียนอันนี้ได้เพราะว่าราคาถูกมาก หลังจากที่ชำระเงินเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะรออีเมลและรอข้อความกลับจากตอบกลับจาก iTalki แล้วก็จากคุณครูนะคะ โดยที่ในกล่องข้อความของเราใน iTalki ก็จะขึ้นเมื่อคุณครูตอบรับแล้วว่าฉัน confirm ว่าฉันว่างเวลาเดียวกับที่คุณเลือกนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นคุณครูเองก็จะส่งข้อความมาหาเราเป็นการส่วนตัว say hello อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ถามว่าเราอยากเรียนแบบไหน เรามีอะไรอยู่ในใจที่อยากจะเรียนหรือเปล่า ซึ่งถ้าเกิดว่าไม่ตอบหรือว่าไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะคะ ก็คุณครูเขาก็จะใช้บทเรียนที่เขาเตรียมมา ซึ่งเบญเองก็ทำแบบนั้นเหมือนกัน ต่อไปนะคะเป็นการเตรียมตัวก่อนการเข้าทดลองเรียนภาษาอังกฤษกับ iTalki นะคะ อย่างแรกก็คือว่าให้เราเตรียมอุปกรณ์ของเราให้พร้อม อย่างเช่นแล็ปท็อปของเรา โทรศัพท์ของเรา เครื่องมือที่เราจะใช้ในการเรียน แล้วก็เบญแนะนำก็คือว่าถ้าเกิดว่าเป็นโทรศัพท์นะคะ เบญแนะนำให้ใช้ Small Talk เพราะว่าเราจะได้ยินคุณครูชัดขึ้น แล้วก็มันมีไมค์ให้เราพูดนะคะ ถ้าเกิดใช้เป็นแล็ปท็อปก็อาจจะเสียงโอเคอยู่แล้วเนาะ แล้วก็เตรียมอินเทอร์เน็ตของเราให้พร้อมด้วยนะคะ ตอนที่เบญเรียนเบญก็ยังมีความรู้สึกว่ามันขัดขัดติดติดขัดขัดนิดนึง แต่ว่าไม่ได้ยากเท่าไหร่นะคะ ก็พยายามหาอินเทอร์เน็ตที่มันเสถียร แล้วก็ใน iTalki นะคะ เขาจะมีให้เราเลือกว่าเราอยากจะเรียนผ่านอะไร อย่างเช่น iTalki Classroom อันนั้นคือสิ่งที่เบญได้ใช้ แล้วก็มี Skype หรือว่าเป็น Hangout นะคะ ก็คือเพื่อนๆเลือกที่สะดวกได้เลย แต่ว่าถ้าสมมติว่าเลือกไปแล้วแต่รู้สึกว่ามันไม่เสถียรเราสามารถขอคุณครูเปลี่ยนได้ทีหลังนะคะ สิ่งต่อไปนะคะในการเตรียมตัวก็คือเตรียมคำตอบภาษาอังกฤษให้พร้อมนะคะ เพราะว่าเบญได้เข้าไปลองเรียนมาด้วยตัวเองแล้ว เพราะฉะนั้นเบญรู้แนวนิดนึงว่าเขาจะถามเราประมาณไหนก็เลยจะมาฝากเพื่อนๆค่ะ อย่างแรกก็คือเป็นการแนะนำตัวภาษาอังกฤษเนาะก็พยายามรื้อฟื้นนะคะในภาษาอังกฤษที่เราเคยเรียนมาว่า My name is อะไร I am อายุเท่าไหร่นะคะ แล้วก็สิ่งที่ฉันชอบคืออะไร ฉันชอบดูหนัง ฉันชอบฟังเพลง ฉันชอบอะไรเงี้ย ก็แนะนำตัวเองง่ายๆให้กับคุณครูได้รู้จัก เพื่อที่เขาจะได้รู้จักภาษาอังกฤษของเรามากขึ้นนะคะ ก็สามารถตอบไปได้เลย
Tell me about yourself. Can you give me a self introduction?
Sure. So my name is Ben and I'm 26 years old.
Mhm.
Yes. What else? I'm a teacher, a blogger, and trying to be a YouTuber. Trying
Awesome.
very, very hard. <laughs>
Mhm.
Yes. What else would I say? Yeah, I like watching movies.
Mhm.
I like to sing. ต่อไปนะคะเป็นคำถามเกี่ยวกับว่าเราอยากเรียนในหัวข้ออะไร หรือว่าเราอยากพัฒนาภาษาอังกฤษของเราในหัวข้ออะไร ก็สามารถบอกคุณครูเขาได้ไปเลยเอ้ยคุณครูเขาไปได้เลยนะคะว่าอาจจะเป็น speaking ก็ได้ การพูด listening การฟัง reading การอ่าน writing การเขียน grammar ก็ได้นะคะ บอกคุณครูเขาไปได้เลย ถ้าเรารู้สึกว่าเราพูดเป็นประโยคยาวๆยังไม่เป็นก็แค่พยายามหาคำศัพท์พวกนี้เอาไว้เพื่อที่ว่าเราจะได้ตอบคุณครูเขาได้นะคะ เป็นการเตรียมตัวอีกอย่างหนึ่ง
So then, in terms of skills, would you say that speaking is the number one skill you want to work on, or would it be grammar or listening, or how do you feel?
I would say speaking, and then the secondly can be grammar.
Okay.
Yes.
Okay. Speaking, grammar. Okay, good. What would be the third? Would it be reading, writing, or listening?
I would say writing, maybe. Yes, writing.
Writing. Okay. Writing. And the fourth, listening or reading? I guess listening.
Sure, yes.
Okay. All right. Perfect.
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่คุณครูเขาจะถามนะคะ ก็คือว่าเป้าหมายของเราคืออะไรในการเรียนภาษาอังกฤษครั้งนี้เราอยากได้รับอะไรจากมันหลังจากที่เราเรียนจบแล้วนะคะ อย่างเช่นว่าสมมุติว่าถ้าเกิดว่าเราเรียนจบ 10 ชั่วโมงเนี้ยเราจะเอาภาษาอังกฤษของเราไปทำอะไร อย่างเช่นเอาไปสมัครงานหรือว่าเอาไปท่องเที่ยว เอาไปคุยกับคนต่างชาติ เอาไปคุยกับแฟน เอาไปคุยกับเพื่อนสำหรับเบนเบนตอบไปว่าเบนอยากเพิ่มความมั่นใจในการพูดภาษาอังกฤษของตัวเองค่ะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็สามารถเตรียมคำตอบสั้นๆไว้สำหรับคำถามนั้นได้เลย
And what are your goals for the end of this? So, like after 10 or 20 lessons or however many lessons, what would make you feel like it's worth it? Or what do you want to be able to do after so many lessons?
I think the main goal is to be more confident.
Okay,
And yes.
more confident. Uh-huh.
Yeah, more confident.
ต่อไปนะคะก็คือว่าไม่ต้องอายแล้วก็พยายามใช้ภาษาอังกฤษที่เรารู้อยู่แล้วให้มากที่สุดเพื่อที่คุณครูเขาจะได้รู้ว่าเราภาษาอังกฤษของเราอยู่เลเวลไหน ซึ่งจริงๆแล้วของ iTalki เขาก็มีให้เราไปวัดระดับภาษาอังกฤษของเราแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณสนใจแค่อยากจะพูดให้รู้เรื่องพูดให้ได้ฟังให้ออกเนี่ยก็คุณครูเขาก็จะดูให้เราอยู่แล้วว่าเราอยู่ในเลเวลประมาณไหนนะคะ ก็พยายามใช้คำที่เรารู้จักพยายามพูดประโยคที่เรารู้อยู่แล้วให้คุณครูเขาได้รู้ว่าพื้นฐานภาษาอังกฤษของเราอยู่ประมาณไหน เขาจะได้จัดบทเรียนให้เราถูกต้อง และอย่างสุดท้ายในการเตรียมตัวก่อนเรียนนะคะ ก็คือว่าจดไว้ในปฏิทินของคุณเลยว่าคุณลงทะเบียนเรียนทดลองเรียนเนี่ยไว้วันไหนเวลาอะไรเพื่อที่เราจะได้ไม่ลืมเนาะของเบนเบนเองก็ลืมนะคะก็คือเบนจองวันอังคารและเบนนึกว่าจะได้เรียนวันพุธแต่จริงๆเบนเรียนวันพฤหัสแต่คุณครูเขาก็ส่งมาเตือนว่า see you on Thursday อะไรเงี้ยเบนก็เลยเอาเหรอไม่ใช่วันพุธหรออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นจดไว้ให้เรียบร้อยเตรียมตัวช่วงเวลาของเราเข้าไป on รอก่อนสัก 5 นาที 10 นาทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นการเตรียมตัวเตรียมใจของเราด้วย เพื่อที่เราจะได้ทำการทดลองนี้ออกมาให้ทดลองเรียนนี้ออกมาให้ได้ดีตามที่เราคาดหวังไว้นะคะ แต่ว่าก็ไม่ต้องกดดันอะไรมากสบายๆ แต่ตอนนั้นเบนเองก็ตื่นเต้นมากนะคะ ความรู้สึกนะคะในตอนที่เรียนกับคุณครู Erin นะคะ โดยส่วนตัวแล้วเบนรู้สึกว่าคุณครู Erin เป็นคุณครูที่ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็เบนรู้สึกประทับใจเขามาก เวลาที่เรียนกับเขาเบนรู้สึกเหมือนได้คุยกับเพื่อนได้คุยกับ พี่สาวนะคะ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกกดดันอะไร คุณครูเขาก็จะค่อยๆพูดไป หัวเราะเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อย แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเองรู้สึกว่าภาษาอังกฤษของตัวเองเนี่ยไม่ได้ดีขนาดนั้นก็ไม่ต้องห่วงนะคะ คุณครูเขาบอกว่าเขาอยู่ที่เมืองไทยมาแล้วประมาณ 2 ปี เพราะฉะนั้นสำเนียงไทยๆอย่างเราเนี่ยเขาน่าจะเข้าใจได้นะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้พูดภาษาอังกฤษได้เยอะภาษาไทยได้เยอะขนาดนั้น แต่ว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าภาษาอังกฤษของเราไม่ได้ดีมาก เขาจะพยายามแปลบทเรียนของเขาเป็นภาษาไทยด้วย เพื่อที่เราจะได้เข้าใจมากขึ้น เพราะฉะนั้นก็ขอคุณครูเขาได้เลย ถ้าเกิดภาษาอังกฤษของเราไม่ได้ดีมาก แต่ว่าเบนแนะนำเลยว่าคุณครู Erin เป็นคุณครูคนหนึ่งที่ ดีมากๆ ในช่วงเวลาที่เบนได้ทดลองเรียนกับเขาสั้นๆ แค่ 30 นาทีนะคะ เบนรู้เลยว่าเขา ใส่ใจเรามาก แล้วก็เขา สอนได้ดีมาก เบนรู้สึกว่าได้อะไรออกมาจากการทดลองใน 30 นาทีมากเลยนะคะ แล้วก็คุณครูเขาจะถามด้วยว่า ถ้าเกิดเราพูดผิดเนี่ย เราอยากจะให้เขาบอกเราเลย หรือว่าแค่จดไว้แล้วบอกเราทีหลังนะสำหรับเบนบอกว่าขอทั้งสองอย่างเลย เขาก็จะพยายามพิมพ์มาบอกเราว่า ถ้าเป็นประโยคนี้ที่เธอพูดไปเมื่อกี้ เธอคิดว่าอะไรที่เธอพูดผิด แล้วเธอควรจะใส่อะไรนะคะ แล้วหลังจาก ที่เราทดลองเรียนเสร็จคุณครูเขาก็จะส่ง บทเรียนนั้นที่เราพูดผิดมาให้เราด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะได้เรียนรู้จากสิ่งที่เราพูดผิด แล้วก็พัฒนานะคะ เพราะฉะนั้น เบนบอกไว้เลยว่าคุณครู Erin เป็นคุณครูที่เบนทดลองเรียนด้วยและรู้สึกชอบมากๆในตอนนี้นะคะ แล้วก็อยากแนะนำคุณครู Erin กับเพื่อนๆด้วย อย่างน้อยเข้าไปทดลองเรียนก่อนก็ได้แค่ 40 บาท 41 42 บาทใช่ไหมคะ แต่ว่าเราจะได้ทำความรู้จักกับคุณครูเขาด้วย แล้วเรารู้สึกว่าเราโอเคไหมที่เรียนกับคุณครูคนนี้สำหรับเบนคุณครู Erin เป็นคุณครูที่สุดยอดมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะสิ่งที่ได้รับหลังจากทดลองเรียนกับคุณครู Erin เสร็จนะคะ เขาก็บอกว่าฉันขอประมาณ 10 นาทีนะ ฉันจะส่งสิ่งที่เราได้คุยกันวันนี้เนี่ยไปให้คุณดูนะคะ หลังจากนั้นเขาเองก็ส่งมาให้เบนดูนะว่า เราพูดถึงอะไรไปบ้างวันนี้ สิ่งที่ เบนอยากเรียนคืออะไร บทเรียนที่คุณครูเขาจะเตรียมไว้ให้คืออะไร เราอยากได้การบ้านหรือไม่อยากได้การบ้าน บทเรียนจะเน้นเกี่ยวกับอะไร แล้วก็สิ่งที่เบนได้พูดผิดวันนี้คุณครูเขาก็แก้ไขแล้วก็อธิบายมาให้เราในข้อความเลยนะคะ ซึ่งเบนรู้สึกว่าดีมากๆเลย แล้วก็เราสามารถเอากลับไปอ่านได้หรือว่าเอาแก้ไขได้ว่าอ๋อฉันไม่ได้อยากเรียน conversation นะ ฉันอยากเรียน reading มากกว่าหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็แก้ได้คุณครูเขาจะได้เอาไปปรับเวลาที่เราลงเรียนจริงๆ แล้วเขาก็เตรียมบทเรียนไว้ให้เราเป็นการส่วนตัว สิ่งที่เราต้องทำหลังจากทดลองเรียนเสร็จกับ iTalki นะคะ ก็คือการที่เรากลับเข้าไปที่หน้า iTalki แล้วก็ไปยืนยันว่า confirm ว่าฉันได้ทดลองเรียนกับคุณครูเสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็ให้ดาวเขาด้วยนะคะ ว่าเรารู้สึกชื่นชอบประมาณไหนแน่นอนอยู่แล้วเบนให้เขา 5 ดาวนะคะ แล้วก็เราสามารถเขียนคอมเมนต์ไว้ได้ว่าเขาใจดีมากเขาสอนดีมากหรืออะไรอย่างนี้นะคะ เพื่อเป็น feedback ให้กับนักเรียนคนอื่นๆ ที่อยากจะเรียนกับเขาด้วย จะได้ดูเรตติ้งว่าเรตติ้งของเขาดีขนาดไหนนะคะ ต่อไปพูดถึงการต่อคอร์สเพิ่มหลังจากที่เราทดลองเรียนจบแล้ว หรือว่าการยกเลิกคลาสหรือว่าการขอเงินคืนนะคะ เบนได้ถามคำถามคุณครูนิดหน่อยตอนที่เราได้เรียนกันทดลองเรียนกันนะคะ ว่าถ้าสมมุติว่าฉันทดลองเรียนเสร็จแล้ว ฉันอยากจะเรียนกับคุณต่อฉันต้องทำยังไงนะคะ ก็คือเราสามารถกลับไปที่หน้าเดิมแหละที่เราไปขอทดลองเรียนนะคะ โดยการเลือกว่าเราอยากจะเรียนเป็นแนวไหนการติวเตอร์หรือว่าการ ฝึกพูดนะคะ ซึ่งจะมีให้เราเลือกเราก็จะเลือกเป็น 30 นาทีหรือว่า 1 ชั่วโมงก็สามารถเลือกได้เนาะแล้วก็เราสามารถเลือกได้มากกว่า 1 บทเรียนด้วยนะคะ ก็คือสมมติเราเลือกไว้ 5 ชั่วโมง แล้วเราก็แบ่งเรียนในทุกๆอาทิตย์นะคะ อาทิตย์ละชั่วโมงแบบนี้ แล้วก็เราดูเวลาที่คุณครูเขาว่างว่าเราว่างตรงกันไหม ถ้าเกิดว่ามีชั่วโมงเรียนที่เราอยากเรียนอย่างเช่นช่วงเย็นหน่อยช่วงนี้ แต่คุณครูเขาไม่ได้เปิดสอนช่วงนั้น เราสามารถส่งข้อความไปคุยเป็นการส่วนตัวได้ว่าคุณครูฉันว่างช่วงนี้นะคุณครูว่างสอนไหมคุณครูก็บอกว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่ติดธุระอะไรตอนนั้นเขาก็จะสามารถเปิดให้เราลองเรียนได้ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดจองบทเรียนแบบหลายชั่วโมงนะคะ เราก็จะได้ส่วนลดเพิ่มด้วย และก็อย่าลืมนะคะ เราต้องจองบทเรียนอย่างน้อย 12 ชั่วโมง เพื่อที่คุณครูจะได้เตรียมตัวและเราเองจะได้เตรียมตัวด้วยนะคะ หลังจากที่เราทดลอง จองคอร์สเรียนแล้วคลาสเรียนนะคะ สมมุติว่าเราเกิดมีธุระด่วนอย่างเช่น ต้องไปที่ไหนด่วนๆมากๆ แล้วเราต้องการเลื่อนคลาสที่เราจองไว้ไม่สามารถเข้าไปเรียนได้นะคะ ก็สามารถอีเมลคุยกับคุณครูส่งข้อความคุยกับครูเป็นการส่วนตัวได้ว่า ฉันไม่สามารถมาเรียนได้ในวันที่จองเนี่ย ฉันขอเลื่อนเป็นอาทิตย์อื่น หรือเลื่อนเป็นวันอื่นได้ไหมนะคะ เป็นการตกลงกันระหว่างคุณครูกับนักเรียนว่าจะเลื่อนคลาสไปวันไหน เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าจะเสียชั่วโมงเรียนฟรีนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณไม่บอกเขาอะนั่นแหละคุณจะเสียชั่วโมงเรียนฟรีแน่นอน และก็ถ้าสมมุติว่าในกรณีที่เราลงคอร์สเรียนไปแล้ว 5 ชั่วโมง แต่ว่าเราไปเรียนได้แค่ 1 ชั่วโมง อีก 4 ชั่วโมงเรามีปัญหาจริงๆ เราเรียนไม่ได้ และต้องการจะขอเงินคืนนะคะ เราก็ทำได้โดยการที่เราเข้าไปคุยกับคุณครูเป็นการส่วนตัวนะคะ ส่งข้อความไปแล้วก็ คุณครูเขาก็จะถามเหตุผลว่าทำไมทำไมอะไรอย่างเงี้ย ก็อธิบายไป ถ้าเกิดว่าเป็นเหตุผลที่ทั้งสองคนสามารถ คุยกันแล้วก็ตกลงกันได้ลงตัว เราก็สามารถได้รับเงินคืนได้ หรือว่า มีการแก้ปัญหาอื่น อย่างเช่นมาเรียนรอบอื่นไหมโอนให้คนอื่นได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถคุยกับคุณครูได้ค่ะ เป็นการตกลงกันระหว่างเรากับคุณครูของเรา สุดท้ายนี้นะคะ สรุปความรู้สึกจริงๆ ที่เบญได้ทดลองเรียนภาษาอังกฤษ กับ iTalki ครั้งแรกนะคะ เบญรู้สึกประทับใจมากในทั้ง system ของเขาเลยระบบของเขานะคะทำให้เราเลือกได้ง่ายมากๆ มีคุณครูให้เราเลือกมีเรตติ้งให้เราดูว่าคุณครูคนนี้เป็นยังไงนะคะ สามารถดูรีวิวของเขาได้ดูวิดีโอของเขาได้ทำให้เราสามารถเลือกได้ว่าเราอยากจะเรียนกับคุณครูคนไหนเนาะแล้วก็การที่เป็นการทดลองเรียนนะคะทำให้เรารู้ด้วยว่าเราคุยกับคุณครูคนนี้โอเคไหมเขา สอนเป็นยังไง แล้วก็เรารู้สึกว่าแบบเคมีเข้ากันไหมอะไรเงี้ยเพื่อที่เวลาเราเรียนเราจะได้รู้สึกว่าเราโอเคนะคะ เพราะเป็นการเรียนแบบตัวต่อตัวเนาะหน้าต่อหน้า ถ้าเกิดว่าเราไม่โอเคกับคุณครู หรือว่าเรารู้สึก ไม่ได้ชอบคุณครูคนนี้เท่าไหร่ก็อาจจะยากที่เราจะเรียน เพราะฉะนั้นตามหาคุณครูที่เราชอบได้เลย แต่ว่าสำหรับเบญคุณครู Erin เป็นคุณครูคนหนึ่งที่เบญจะกลับไปเรียนด้วยได้แน่นอนนะคะ แล้วก็ราคาเรียนกับ iTalki นะคะ ก็ถูกมากๆเลยนะคะ ทดลองเรียนก็ถูกมากๆอยู่แล้ว แล้วก็การที่เราต่อชั่วโมงเรียนก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นนะคะ ถ้าเทียบกับการที่เราต้องขับรถติดออกไปเรียนที่โรงเรียนทั่วไป หรือว่าการซื้อคอร์สแพงๆหลายแสน ที่ต้องเรียนกับคุณครูต่างชาติที่เราไม่ได้เลือกเองเนาะ iTalki ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะของคุณที่สามารถเรียนที่บ้านได้เหมือนกับเบญนั่งเรียนที่หน้าโต๊ะทำงานได้เลย แล้วก็สบายๆเราคุยกับคุณครูได้เป็นการส่วนตัวด้วยว่าเราอยากได้แบบไหนคุณครูเขาก็ใส่ใจนะคะ แล้วก็เราได้คุยกับคุณครูเองไม่ต้องผ่านโรงเรียน ไม่ต้องนั่งรถไป ไม่ต้อง จ่ายค่าคอร์สแพงๆนะคะ จ่ายเป็นชั่วโมงต่อชั่วโมงก็ได้นะคะ เราอยากหยุดเรียนเมื่อไหร่ก็ได้ก็แล้วแต่เรานะคะ แต่ว่าเบญเองก็อยากจะแนะนำคอร์สเรียน iTalki เนาะไว้เป็นหนึ่งในดวงใจให้กับเพื่อนๆ แล้วก็แนะนำอยากจะให้คุณได้เปิดใจ แล้วก็ลองเรียนกับคอร์สเรียน ภาษาอังกฤษแบบหน้าต่อหน้าออนไลน์นะคะด้วยแล้วก็เบญสัญญาได้เลยว่าคุณจะไม่อยากกลับไปเรียนที่โรงเรียนที่จ่ายราคาแพงๆอีกแน่นอนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นลิงก์ของ การเข้าไปทดลองเรียนนะอยู่ที่ใต้วิดีโอนี้เลยนะคะ การทำตามหาคุณครู Erin ก็แค่ใส่ชื่อเขาเข้าไปหรือว่าไปดูคุณครูคนอื่นก็ได้ แต่ว่ามีเยอะมากๆจริงๆนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้เลยเนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครเคยได้ลองเรียนกับ iTalki แล้ว รู้สึกชอบหรือไม่ชอบยังไงอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ เพื่อเป็น อีกหนึ่งประสบการณ์ให้เพื่อนๆคนอื่นได้อ่าน แล้วก็ได้ตัดสินใจนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าได้เรียนกับคุณครูคนไหน แล้วก็ชอบเป็นพิเศษเหมือนกัน ก็อย่าลืมใส่เครดิตให้คุณครูคนนั้นด้วยนะคะ เพื่อนๆคนอื่นจะได้ไปลองเรียนตามเนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้เบญไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับการทดลองเรียนกับ iTalki แบบที่เบญได้ทำไว้วันนี้นะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนี้ได้เลย แล้วก็ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็เดี๋ยวเราจะเจอกันในคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย